เฮ้ย ไปดูด้านท้ายเลย
มีคนหรือเปล่า
นี่มีสกาเอาสกายิงกัน
โอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มีปะ
อูซี่เพิ่งเกิดต่อหน้าต่อตาเราอะ
มี G3 กระบอกหนึ่งตรงรถนี่
เก็บไปเก็บไปครับ
บอลด้านหลังมึงอะ G3
เออเห็นละ กูมีปืนเทพละ
ยิงมันบอลยิงมัน
ให้กูยิง
เอาเซมิป่ะบอลอ่ะ บอลลองไปเมืองนู้นป่ะ
เมืองแก๊สเหรอ
หรือไง
เดี๋ยวจะขึ้นสะพาน
ไม่ สนามบินแม่ฟาร์มชิวๆแล้วค่อยมาตามหมอว่า
ไปดิ
ไม่โดนยิง
เว้ย
ได้เลย
นะเว้ย
เอ้ย กูก็ขึ้นสะพานขึ้นละเออเดี๋ยวรอสะพาน
<coughs> ก็ตามมาดิ
ต้อง
ตามมาดิไปฟาร์ม
ต้องสองแต่แรกนะเอ้ย
ตรงนั้นน่าจะไม่มีคนแบบ late game ยาวๆนี่เหลือ
อืม
นี่
20แล้วบอล
ไปดิ
ตาเนี่ยแหละบอลแน่นอนเราอ่ะแน่นอน
เออ
ไม่แน่
ดูชื่อก่อน
โห18 แล้วบอลโอ้ยสบายละ
อาจารย์คง แต่อาจารย์คงยังอยู่นะ
นี่อาจารย์คงเราวัดได้อยู่ อาโกนี่เลยว่ะอาโกนี่เลยว่ะเฮ้ยวันนั้นมันไม่มีพรีเมียมไม่เหรอ
แต่วันนี้มีเหรอ
เฮ้ยกูว่ามีนะบอลหน้าเราอะ
ว่ามี ว่าน่าจะมี แล้วเราก็วิ่งตรงๆอีกแล้วนะ
ทางนี้แม่มันตายก็ลงใหม่กัน ไม่ซีเรียสอะไรละ ของฟรี
เออ
ไปคนเดียวไม่มีคนชุบนะเว้ยตายแล้วตายเลยนะเว้ย
เออ โอเค
คุณสองคนก็ตายแล้วตายเลยนะเว้ย
มาด้วยกันจริงวะเนี่ยทำไมมันแยกกันตลอดเลยวะ
เออ
นี่ลงสะพานมาลงสะพาน
ไอ้ยมีคน drop ปะ
เทียบปิง
มี
เฮ้ย
ขึ้น
ของคนฟาร์มปะ
กูอยากได้ snipe ว่ะบอลเดินหา snipe เมืองในตำนานเลยเรา
เออเออแต่เมืองนี้เมื่อก่อนแม่ง drop ทนายบ่อยนะเว้ย เหมือนยังไม่มีคนฟาร์มนะเว้ย
ดีละ
มันอาจจะฟาร์มเงียบก็ได้เพื่อน
อุ้ยบอลโอ้โห
เจอเหรอ
เจอปืนดีอ่ะบอลปืนดี
เป็นไร
ปืนดีเลยดูในกลุ่ม
ส่งมาก่อน เฮ้ยเอเนจี
เอ้ย
แต่มึงมีประเด็นมึงมีประเด็นอยู่กับปืนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรกลัวไว้ขู่ไหม โอ้โหโอ้ยกลัวแม่งแจ๋วว่ะ เมืองนี้มาทีไรไม่ผิดหวังตลอดอะได้ตลอดเลยสังเกตปะ
เออเมืองนี้เจอบ่อยเจอบ่อยสุดแล้วมั้งกูว่า
จะผีเกิดบึ้มแล้วก็ฟาร์มผีแล้วก็ย้ายเลยย้ายเมือง
อืมฟาร์มผีหายาแล้วก็ย้ายเลย อืม
เฮ้ยหน้ากูสามหน้ากูสามตัวเว้ย
กี่วิผีเกิด ผีเกิดแล้ว
โอ้ยยังอยู่ในวงอยู่บอลได้อยู่
จะอยู่ฟาร์มต่อได้
แล้วก็ดังฟาร์มแล้วบอล
ฟาร์มแล้วฟาร์มแล้ว กูลากผีเลยมีรถนะ มีรถก็ขี่ลากผีเลย
บอลมีมีดนะตรงกูอะ
เนี่ย ก่อน
ยังมีสองอันเลยเนี่ยเดี๋ยวมาเอาเองนะ
เฮ้ยเกิน เฮ้ยกูเจอปืนดีว่ะ มันก็บอกเลยป่ะ
ได้อีกกระบอก
<laughs> ยังไม่เจอวิ่งหาอยู่
สไนก็แพ้ทางอยู่ดีอะ เจอล็อกหัวไว้ก็จบอะบอล
อันไหนก็ยิงไม่ทันแหละ
จะสู้อะไรล็อกหัว
โอ้ย
ปะกูว่าต้องขึ้นเขาแล้วบอล อุ้ยเสิร์ฟเราอะ
เฮ้ยเกิน ต้องมาถูกเมืองแล้วเดี๋ยวถ้างั้น
วงช้าอยู่ 14 คนอะบอส
คิวเลยดิ
เอ้ยไปแล้วว่ะ
อันคงเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันคงไปแล้วเหรอ
เออ
อาชิวดิถ้างั้น
จะชิลหรือเปล่า
อาจจะมี ลูกศิษย์อาจารย์คงอยู่ ไปดู
เทียบเลย
อาจารย์คงเหรอ มึงระวังลูกศิษย์อาจารย์คง
ฟาร์มชิว
อะไรนะวิชาเยอะกว่าอาจารย์คงนะ
แต่งปืนไม่มีเลย
เออกูก็ยังไม่มีเลย
บอลสบายแล้ว สบายแล้วตอนนี้สบายแล้วสบายแล้ว
ขยะชีวิต อ่า สบายแล้ว พูดว่าไง
ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มอย่างเดียว
ชนะแล้วปะ
ไม่ชนะแต่ว่าอาจจะได้ที่3สบายแล้ว
ไม่ใช่ว่าชนะแล้วเหรอ
ไม่มีชนะ ชนะมันง่ายไปสำหรับเรา
เออ
บอลกระทะสวยป่ะบอล
ใส่กระทะทอดเอ้ยกูนึกว่ากระทะทอดไข่ดาว กูมีกระทะทอดไข่ดาวอยู่แล้ว แต่มงตายเนี่ยเลยวะ วงมึงจะมายังไงทีเนี้ย
ไม่ไปรอ airdrop บอล
ไปดิ ให้มงเก็บ airdrop มาให้นะ ไปแปะตรงนี้ไหมปะไปเล่นโซนนี้ปะ
หลังคาก็ดีเก็บ airdrop ก่อนก็ได้
ไป กูไปแปะโซนนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
ไอ้มองเก็บเลยก็ได้เดี๋ยวไปก่อน
ไอ้มงเก็บมาเอื้อ อะไรเนี่ยตัวกูอ่อนแอจังวะ
ว่าจบตรงต้นไม้นี้เหมือนเดิมแน่ๆเลยวะ
เออไอ้ตรงที่เราโดนปะ ที่วงไม่เป็นใจอ่ะ
โดนตลอด โดนตลอด
เออตัวดอนเงี้ยเพื่อน
เฮ้ยมัน อะไรกันเนี่ยเหลือไม่กี่ตัวละบอล
เฮ้ยเหลือ10 ตัวแล้วเหรอ
มันมีสไนอยู่ตรงตึก ตรงสะพานฝั่งนู้น
กูจะได้สัก2ตัวนะบอล กูยิงเล่นให้หมดเลยนะ
เฮ้ยกูให้นะ กูให้เลย10 ตัว
ไม่ถึงละ
มึงลากผีขึ้นอะไรนะก่อน
ถ้าเรามี4
อืม จะได้เปรียบวงโซนง่าย
สไนโว้ย
เออเจอแล้วตี้นะ อยู่นี่
อยู่ในบ้าน
ไม่อยู่ตรงรั้วเลยกำลังวิ่งวิ่งมาบ้านนี้ รอนะรอนะรอนะ เออตรงไหนแตก
กลางหนุนกลางหนุนย้ายมันชุบมองเข้าบ้านนี้ได้ปะ
โอเคโอเค
บอลเคพีนะ อยู่ในเต็นท์กับบ้านสีดำ
โอเค
ต้องให้มงเข้าบ้านเนี่ย บ้านเขียวเนี่ยแคมป์บ้านเขียวเนี่ย
มงมาดักไว้หน่อย
โอ้ยปิงขึ้นปิงขึ้น โอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอลวิ่งแล้วบอลเขาดิ ข้างในตรงไหนอีกบอล
มึงไม่ใช่มึงยิงเหรอ
มีสองกระบอกนะ
มันมีสองกระบอก
ได้ยินสองกระบอกว่าลั่นปะ
โอเค
สองกระบอกดิมันมีกระบอกหนึ่งด้วย
ก็รอไม่ให้มันดึงก็พอเพื่อน
โอเค บอลไอ้มงระวังบ้านตรงข้ามมันจะยิงมึงอ่ะ
อืม
อ่าอ่า
มึงไม่เข้าไปอยู่ในรั้ววะไปอยู่ด้านของบ้านอ่ะ
เนียนๆไว้ เนียนๆดักไว้ไม่ต้องรีบยิง
ศพมันชุบได้ป่ะบอลดูดิ
นั่นแหละมันขึ้นหลังคานะระวัง
โอเคน่าจะสไนป์บอลระวังนะ
อืม
สไนป์ปะ
ต้องรีบเหรอไม่แน่ใจว่ะ
หลังจะมีป่ะวะ8นัดก็
หลังเราไม่น่าจะเข้าละ
เหลือ 2หรือ3ตัวเลยนะทีมมันนะ
อืม
เฮียปิงขึ้น 200เลย
แต่มิตี้ไม่เต็มละ
แกนี่ตึ
อีกตี้อยู่ไหนก่อน
เหลือ6ตรงนี้2 3
ถ้าตี้อีกตี้เข้าหลังพวกมันจะสวยมากเลยนะเว้ย
ยากถ้าจะมาทางซ้ายมงอ่ะ ด้านหลัง
อืม อ่ะกูมาดูให้อยู่
แล้วมงทำอะไรจะปีนหลังคา
ไม่ต้องปีนก็ได้มงเดี๋ยวโดนหลังคานู้นยิง
มันปีนยังไงยังไม่รู้เลย
ไม่คุ้ม
ซ้ายมาบอล
เหยียบขอบหน้าต่างขึ้น
หลังมาวะ
กำลังดูให้อยู่ จากฝั่งเราไม่น่าจะมาแล้วถ้ามาจากฝั่งเนี้ย
กูไม่ชัวร์มันสไนเปล่า
กูก็ไม่ชัวร์กูไม่เห็นอ่ะมันโผล่มาแค่หัวไม่เห็นปืนมัน มันดูหลังมงให้อยู่ ถ้าฝั่งนี้ไม่มาแล้วแสดงว่ามันต้องโดนฝั่งหนูเข้า
วงมันต้องวงมาต้นไม้ไม่หยาบเราแน่เลยดูทรงอะ
วงต้องมานี่อยู่วะเขาเนี่ย เขาบูชายัน
อยู่ในตึกหรือเปล่า
โอ้โหหยาบแกบอลวงไปทางบ้านมันกูต้องออกซ้ายมงล็อกให้หน่อย
ได้ออกฝั่งมงได้อยู่
มา
มาออกฝั่งกูเนี่ย
ออกซ้ายออกซ้าย มงล็อกให้หน่อยบ้านดำอ่ะดูไว้
ไอ้
ระวังเป็นสไนนะเว้ยไม่ต้องวัดเต็มตัวยิงขู่ๆแล้วบอลหลังเข้าบอล
เออ
กูลงก่อนบอล
ลงไปลงไปลงไป
ดูหลังคาบ้านหน่อยมงโหวะ
ล็อกให้อยู่ จะโผล่จะโผล่
บอลหลังแตก
สวยสวยจัง
บนหลังคาน่าจะสไน
เอออาจจะเป็นสไนว่ะเป็นไปได้สูงเลย
เห็น
เรารอรับได้นะ เฮ้ยเฮ้ยหลังมันเข้าหลังมันเข้า
เดี๋ยวนี้เขาวิ่งมา หลังไหนบอล
เอาไงชาร์จเลยใช่ไหม
หลังฝั่งนู้นไงฝั่งเนี้ยโซนฝั่งเนี้ยมันเข้า
โอ้ยห่าเอ้ยนึกว่าถังหลังเรา
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าหลังมันเข้า
บอลมันอยู่หลังบ้าน
ชาร์จยัง
อ่ารอไปรอไป
สไนนะ
อืมอืมอืม
มันอยู่รั้ว ชาร์จ
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโดนเคาะตาย
แตก เหลือสไนในบ้าน
อืมอืม อย่าโดนสไนป่านะฝั่งตีตรงข้ามอยู่ฝั่งนี้
มงถอยมาได้แล้วมงสไนอยู่หลังคาบอลเห็นแล้ว
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่สไนอยู่
ยืนไม่ได้วะ สุดท้ายวงก็ต้องบีบให้มันข้ามถนนน่ะบอลข้ามมาอยู่นี่บอล
ใช่ใช่
มาเล่นมุมเนี้ยมายืนตรงเนี้ย ขึ้นหลังคาได้บอลหลังเนี้ย
หลังนี้เหรอ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ เฮียไม่ถึงว่ะ มันขึ้นได้หน้าบ้านนะดิถ้าไม่มีผีตรงเนี้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
ต้องลากผีมา
เนี่ยขึ้นกล่องไงได้ปะ
มุมนี้ได้ปะไม่ได้เหมือนจะไม่ได้นะเว้ย เหมือนมุมนี้จะไม่ได้
เนี่ยกล่องทางเนี่ยกล่องแดงได้บอล
กล่องไหนกล่องไหน
มาดิ กล่องแดงลงหน้ากลัวเดี๋ยวกูจะล็อกให้ วิ่งซ้ายแล้วก็โดดกล่องแดงไปเออ
โอเค
เห็นว่ามงมันอยู่เนี่ย ตัวไม้เนี่ย
ไม่เหรอ มุมบัก
เดี๋ยวกูขึ้นได้ละ
โอเค ดักไว้
เฮ้ยแล้วบนบ้านไม่มีใช่ไหมบ้านดำมีไหม
รอมันข้าม รอมันข้ามเอาตัดต้องตัดสไนก่อนตรงข้ามไม่ยาก
โอเควงได้วงได้วงเราได้อยู่
เออวงได้วงได้
ตอนไหนจะเล่นไม่ได้ไหม
เฮ้ย แล้วบนบ้านดำมีไหมไม่มีใช่ป่ะ
มันโดดลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วใช่ไหมที่มุมมึงคือเห็น
นั่นไงหลังคาบ้านดำ มี
อ่า
หลังคา
ระวังระวัง
กูเกือบ
หลังคาบ้าน
เหี้ยดีกูไม่
ร้อยมันโดดก่อนมันโดนวงก่อนมันโดนวงก่อนไม่ต้องรีบ
มันต้องมาอยู่มุมเนี่ยบอล
กูมีระเบิดให้อยู่ มีระเบิดอยู่ลูกนึง
กูเหลือ3 นัด
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมงมาแปะนี่มา เฮ้ยมงแปะตรงนั้นไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวตอนจังหวะมึงมันลงอ่ะมึงยิงได้
บอล
อ่ะ
อยู่มุมนี้บอล
อ่ะกูปาระเบิดไป
ตายปะไอ้เหี้ยโดน บอลชุบได้ บอลชุบก่อนมงล็อกไว้มงล็อกไว้ให้บอลชุบก่อน
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อก
อยู่ล็อกอยู่
นะ
เออ ขึ้น เต็มยัง
เรื่องมงจะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว โอเคเต็มแล้ว
โอเค บอลล็อกไว้ มาอยู่ต้นไม้นะบอลต้นไม้ขาวๆอ่ะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ระเบิด มีอยู่วะนึง
หมดระเบิดปลาไปแล้วเมื่อกี้
ข้ามมานี่ข้ามมานี่ข้ามมานี่ก่อน ข้ามเรา ยิงโดนอยู่ บอล เดี๋ยวยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนบอลมงชุบได้มงชุบได้มงจะโดดเข้ามาทำไมเอ้า
เอ้าไม่ทันแล้ว
มงไปดึงดิ
ไอ้ห่า
อยู่ฝั่งไหนอะ
กูอยู่ข้างในไง บอลเหลือสไนตัวเดียว
อย่าข้าม
อ่า
โดดรั้วเข้าไปดิโดดตรงกลางอ่ะโดดตรงกลางแล้วก็โดดเข้าไปอ่ะ
รออยู่รออยู่
ต้นไม้เราชาร์จละ บอล
ชาร์จแต่
ชุบไว้ก่อนบอลยื้อไว้ก่อนบอลยื้อก่อน
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้ นยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ไม่ปาดไม่ปาด
ถ้าบอลถ้ามันโผล่บอลค่อยยิงนะ
ไม่ปาดไม่ปาดก่อน
ไม่ปาดใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง มนวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นมนวิ่งอ้อมฝั่งนู้น
พี่ก้อมไปยิงได้นะเว้ย
กูออกแม่งเลย
ฝั่งกูมียาอยู่ ชาร์จมา
อ้าวโดนระเบิดเพื่อนหลัง
เอ้า
บอลยิง เอามึงไม่รู้ว่ามันอยู่ต้นไม้ ไปวิ่งข้างหน้า
กูรู้อยู่แล้ว
เพื่อนปาระเบิดกูตายเลย
รู้แต่กูปาดักมันมึงวิ่งไปตรงมันไงบอลยิงบอลยิงโผล่ละนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรยากูเยอะแป๊บนึง
ตรงตีนะ ไอ้เหี้ยโบวิ่งไปตัดหน้าระเบิดไอ้สัส กูจะรั่ว
พัดกูจะยิงมันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ก็รู้แต่กูปาระเบิดกูดูว่ามึงจะอ้อมไปฝั่งนู้นไอ้ด้านหลังบ้านแล้วไปยิงเข้าใจความหมายไหมคำว่าอ้อมบอลวิ่งแล้วน่ะมันวิ่งมาชิดมึงแล้วน่ะ
ไม่อยู่ต้นไม้ต้นเดิมกูยาเยอะไม่เป็นไร
ยัง
มึงอ้อมได้นะบอลเดี๋ยวกูดูให้กูดูได้ตอนเนี้ย
ไม่ต้องรีบยากูเยอะ
ไอ้นี่ชาร์จแล้วบอล
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้เรียบร้อย
อือหือ
รั่วจัดเลยเหี้ยบง
กูน่าจะวัดยาไปดีกว่า